นี่ก็จะทำรังค่ะนี่เห็นไหม เนี่ย หา หาอะไรเนี่ย ต้นกล้วย แห้งๆนี่ค่ะ ออกไปทำรังดูดูดูขยันมากเลยค่ะ นะ ดู ขยันมากเลย วันนี้เขาจะทำรังค่ะ นะ นะ อ่ะดึงดึงดึง ดึง เอาขาดแล้วเอา ดูค่ะดู เนี่ยโยนอาหารให้เขาจะไม่สนใจหรอกค่ะถ้าครับแบบนี้อ่ะ เขาจะทำรังเขา เอาขึ้นไปแล้วก็จะลงมาอีก นี่ค่ะ ขยันค่ะขยัน กำลังขยันแต่อาหารก็จะไม่กินเลยถ้าถ้าแบบนี้ เนี่ย เห็นไหมคะ สู้มาก สู้เก่งเจ้ากระรอกอ่ะ เห็นไหมคะอืม อืม เอาสู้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  เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาให้ได้เลย เห็นไหมคะ เอาเลย เนี่ย เก่งมากเลย เห็นไหมคะ เต็มเต็มปากแล้วเห็นไหม อ่ะ จะเอาเยอะขนาดไหนฮะ แล้วนกเอี้ยงก็ยังบินขึ้นไปหาเขาอีก เอาโอ้โหเต็มปากเลยค่ะ จะเอาไปทำรังนะเอาลงมาลงมาเอาลากลากลากเอาดูดูวิธีเขา ดูวิธีเขาค่ะดู เนี่ยเก่งไหมนี่ นี่ค่ะนี่ จะจะมืดเนาะโอ้ภาพ ไม่ชัด กัดอีกแล้ว กัดอีกแล้วค่ะนี่ แต่ภาพคุณยายไม่ชัด เนี่ยบังค่ะตรงนี้ นี่ ดึง ดึงลากลงมาเนี่ย เนี่ย นี่ค่ะเนี่ย ดึงลากลงมา แล้วก็จะม้วนม้วนม้วน อืมอืม อืม คุณยายจะให้ดู ว่าเขา จะ จะทำแบบไหนที่จะเอาไปได้ เนี่ย ถึงจะเอาไปได้ เนี่ย อืม ดูนะคะ ดู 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 ตอนนี้แหละเขาจะลากแล้วเขาก็จะโหนลงมา เนี่ย อืม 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 ได้เยอะแล้วนะในปากเขานะ นั่น นั่น เห็นไหมคะ นั่น เนี่ย เด็ดมากเลยภาพเนี้ย เนี่ย เก่งมากไหมคะ เนี่ย เก่งมากเลย อืม นั่น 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 เก่งมากเลยค่ะ ดู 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 จะไม่ค่อยมีภาพแบบนี้ให้เห็นนะคะ เนี่ย นี่แหละ ถ้าเขาทำรัง เขาจะไม่สนใจแล้วเขาจะปล่อยให้เก็บภาพแล้วเขาจะ เอ้ย ไปแล้ว ล่วงกลางทาง ดูนะคะ เขาจะกลับมาเอาใหม่ไหม ดู ดู นี่ นี่ ล่วงอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ เขาวิ่งเร็วเกินไป นี่ เดี๋ยวเขาจะกลับมาอีกไหม คอยดู คอยดู คุณยายว่าต้องกลับแน่ อืม กลับมาเนี่ย ดูค่ะ ดู ดูนะ นั่น อืม กลับมาดีไหมเอ่ย ค่ะ มองหา มองหาว่ามันหล่นตรงไหน ดูค่ะ น่าสงสารมากนะ กำลังหาว่าหล่นตรงไหน นะ เศษใบไม้ หล่นตรงไหนนะ กลับมาเร็ว กลับมาเอา กลับมาเอาเร็ว น่าสงสารมากเลยค่ะ นั่น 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 อืม นั่น มาเร็ว มาเอา มาเอา กลับมา กลับมา กลับมาเอาเร็ว มันหล่นอยู่ตรงนี้ ทางนี้ ทางนี้ มาเร็ว กลับมาเอา ดูค่ะ น่าสงสารมาก จะเงอหา ไปแล้ว <laughs> นี่ที่จริงอ่ะ ของเขาหล่นอยู่ตรงนี้ เนี่ย เนี่ย กลับมาใหม่แล้วค่ะ กลับมาใหม่แล้ว กลับมาหาอีกแหละ เนี่ย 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 มาวนหาอยู่ที่เดิมเนี่ย ต้นกล้วยเนี่ย